สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ เราฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพลิดเพลินในทุกๆวัน เพราะทุกอย่างเป็นพลังงานรวมนะคะ แต่ถ้าอยากใช้พลังงานส่วนตัวแอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลย ปิดรับภายใน 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อสมัครสมาชิกทางช่องรับสิทธิพิเศษ เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยแล้วก็นะคะจับพลังงานให้ด้วยถามกลับได้ด้วย 1คำถามนะคะ topic ของเรานะคะ เรามาดูซิว่าดึกๆอย่างนี้นะคะ ใครอยากจะส่งข้อความมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน 3 กองไพ่ให้เลือกค่ะ 1 2 3 ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ไพ่สำรับที่ 1 นะคะ topic ของเรานะคะ ดึกๆอย่างนี้นะคะ ใครอยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนนะคะ เพราะทุกอย่างเป็นพลังงานรวม แต่ถ้าอยากใช้พลังงานส่วนตัวแอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ปิดรับภายใน 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ เรามาดูพลังงานคนกองที่ 1 นะคะว่าดึกๆแบบนี้ใครอยากจะส่งข้อความมาหาคุณคะ มาดูกันนะ ออกมาแล้วนะคะ 3 ใบ Justice The Sun ค่ะ แล้วก็ The Chariot นะคะ แหม คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำ ดูเป็นคนที่รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม มีเหตุผลตรรกะสูงมากนะคะ ตรรกะที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนกับว่าสู้และลุยทุกอย่าง เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ เป็นพลังงานของธาตุไฟต่างชาตินะคะ หรือว่า ทางไกล หรือเขาคนนี้มีลูกติดนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นคนที่ลุยแล้วก็สู้ชีวิตมากๆ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ ดูมั่งคั่ง ดูเขาดูมีเสน่ห์ ดูออร่าดูดี มีพราวนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ดู มีอุปสรรค แต่ไม่กลัวอะไรเลย เป็นคนที่กล้าลุย ล้มลุกคลุกคลานยังไงก็จะสู้จะจัดการให้ได้นะคะ ตัดคือตัด จบก็คือจบ มีเหตุผลสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งและก็หนักแน่นมากๆเลย จริงจังนะคะ เป็นคนที่คือถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้ว จะต้องประสบความสำเร็จแบบที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง การสู้ของตัวเอง หรือคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางในเรื่องของการทำงาน เดินทางต่างประเทศ การทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ การติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับคนต่างประเทศ อะไรแบบนี้นะคะ เยอะๆ หรือเป็นคนที่แบบ ชอบเดินทางแบบนี้ เป็นคนที่ชอบอะไรมีความคิดต่าง เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง มีพลังนะคะ เป็น passion ที่แบบเขาจะทำอะไร จะสู้ หรือจะทำอะไรต้องมี passion นะคะ เหมือนกับว่าจะต้องออกไปทำนู่นทำนี่ ต้องประสบความสำเร็จให้ได้เลย มีพลัง บางทีดูบ้าพลัง บางทีดูมีอำนาจ ดูมีเสน่ห์ ดูเซ็กซี่ ดูเป็นคนที่ perfect ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจอเขา คุณอาจจะ โห คนคนนี้ดูองอาจจังเลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ 7ถ้วยนะคะ คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีไปหมดนะคะ ถ้าสวยก็สวย เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ ถ้าหล่อก็หล่อแบบดูดีมีคลาส ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่คุณอาจจะเคยฝันถึงหรือว่ารู้สึกถึงเขาคนนี้ หรือวินาทีแรกคุณได้พบเจอเขา คุณรู้สึกว่าโห มันถูกชะตาต้องตาต้องใจ มันรู้สึกว่าใช่ มันรู้สึกว่าเป็นคนที่ใฝ่ฝันมานาน เป็นคนที่รอคอยมานาน เป็นคนที่คิดถึงมานาน นะคะ อะไรแบบนี้ ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ จะยังไงดี มันจะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ไหม มันดูมีความแตกต่าง ดูมีความห่างไกล ดูมีความที่แบบ โห ดูเขาดูอบอุ่น ทั้งมีความมั่นคง ทั้งอบอุ่น มันดู perfect ทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตา ทั้งคำพูดคำจาของเขาเป็นอะไรที่ฉะฉาน มั่นใจ แล้วก็ คมกริบนะคะ แบบนี้เลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขามีความ เหมือนกับว่า ชอบหรือรู้สึกอะไรกันมากกว่าเพื่อนนะคะ หรืออะไรกันก็ได้ที่มันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเป็นประเด็นกับกันกับคนคนนี้ก็ได้ ทำให้บางอย่างมันอาจจะดูไม่เท่าเทียมกัน ดูมีความแตกต่างกันมาก อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะ และคุณอาจจะได้รับข่าวคราวทางไกลจากเขาคนนี้นะคะ การได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยก็ได้ เพราะว่า มันเหมือนกับว่าเป็นการส่องกันอยู่ รอกันอยู่ นะคะ คิดถึงกันอยู่ แต่อาจจะมีบางอย่างที่ ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้คุยได้เคลียร์หรืออะไรกัน หรือว่าได้ประนีประนอมในความสัมพันธ์กัน แต่ถ้ามันห่างนานไปแล้วมากๆนะคะ หลายปีหลายปีหลายปีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ได้ถ้าเกิดได้มีการติดต่ออะไรมาอาจจะต้อง คุณอาจจะต้องคิดแล้วล่ะว่าถ้าได้เจอกันคราวนี้มันจะความสัมพันธ์มันจะเป็นไปยังไงนะคะ มันจะความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมไหม หรือว่ามันจืดชืดมันชาไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คนคนนี้แหละนะคะ ที่อยากที่จะส่งข้อความมาหาคุณดึกๆแบบนี้นะคะ Justice The Sun The Chariot แล้วก็7ถ้วย 2 คิดดูเอ๊ะจะส่งข้อความหาคุณยังไงดีนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือพลังงานของกองที่1นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่สำรับที่2นะคะ topic ของเรานะคะ ค่ำคืนนี้ ดึกๆอย่างนี้ ใครอยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนนะคะ ในวันนี้ค่ำนี้นะคะ เพราะทุกอย่าง เป็นพลังงานรวมนะคะ แต่ถ้าอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวปรึกษาปัญหาหัวใจแอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนที่จะปิดรับภายใน 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ พลังงานคนกองที่2 ดึกๆแบบนี้ ดึกๆอย่างนี้ ใครอยากส่งข้อความมาหาคุณคะ เรามาดูซิ ขอไพ่4ใบค่ะ 1นะคะ เด็กถือเหรียญ3ถ้วย ดึกๆอย่างนี้ใครอยากส่งข้อความมาหาคุณนะ ตัวตนของเขาเป็น King of Cups นะคะ เขาเป็นคนดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูนิ่งๆ อบอุ่น จิตใจดี ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความน่ารัก เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนใจเย็น สุขุม จิตใจดี เป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่คุณได้เจอกันกับเขานะคะ เขาเป็นคนรักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ รักอะไรที่มันนิ่งๆ เงียบๆ สงบๆ เป็นคนที่เข้าใจคนอื่น แล้วก็ เข้าใจคนอื่น การแสดงออกอะไรก็เป็นเหมือนสุภาพบุรุษ ดูมีน้ำใจนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาในด้านของความรักคนอื่นได้เป็นอย่างดี ให้คำแนะนำ หรือว่าพูดจาให้คนรู้สึกดีมีความสุขนะคะ เป็นคนอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ ดูแก่วิชา ดูเป็นคนที่ชอบมีไลฟ์สไตล์อยู่ในนิ่งๆ เงียบๆกับตัวเองนะคะ ดูสันโดษโสด มีพื้นที่ส่วนตัว ดูเงียบๆมากๆเลย ดูติสติสนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ชอบทำนู่นทำนี่ ค้นคว้าไขว่คว้าอะไรกับตัวเอง ชอบหาข้อมูลเงียบๆ หรือว่าจะเรียนรู้อะไรก็หาข้อมูลเงียบๆอยู่กับตัวเองอะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ ยังคงแต่งตัวทันสมัยนะคะ ดูเป็นคนที่แต่งตัวตามกาลเทศะ การแสดงออกของเขาอาจจะเป็นเขาเป็นคนที่มีเหตุและผลควบคู่กัน เพราะฉะนั้นการแสดงออกของเขาก็จะไม่มากไม่น้อยเกินไป ดูมีกาลเทศะ ดูสุขุมนุ่มลึกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ คุณอาจจะรู้จักกับเขาผ่านงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานรื่นเริง อยู่ในที่ทำงาน หรือว่า เพื่อนแนะนำ หรือว่าออนไลน์ก็จะมีเพื่อนร่วมกันนะคะ มีเพื่อนร่วมกัน เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเข้าหาคุณไลฟ์สไตล์แบบ สไตล์เพื่อนนะคะ เขาอาจจะแสดงออกอะไรกับคุณโดยแบบมากกว่าเพื่อน แต่ให้สถานะเพื่อนหรือว่าพูดแบบเพื่อน เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาเหมือนกับว่าเป็นคนคิดมาก คิดเยอะนะคะ จะตัดสินใจทำอะไรต้องแบบไตร่ตรองให้ดี อาจจะเคยผ่านอะไรที่เจ็บปวดมาก่อนก็ได้ก่อนหน้านี้ หรือเขาเป็นคนที่แบบมีเหตุและผลควบคู่กันน่ะ เพราะฉะนั้นการจะดูคน การจะคุยกับคน การจะสานความสัมพันธ์ ก็ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าคนคนนี้ ชอบเขาไหม หรือว่าทำอะไรให้เขาแล้วเขารู้สึก ยังไง ถ้ารู้สึกรังเกียจเขาก็จะตีตัวออก หรือว่าจะต้องปรับตัวยังไง จะจีบในลักษณะแบบไหน คือเขาเป็นคนที่ พร้อมที่จะปรับตัว หรือพร้อมที่จะจูนกับคนที่ตัวเองคุยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักเขาอาจจะ ดูคุณก่อนว่าคุณชอบเขาไหม ชอบหรือไม่ชอบ ทำแบบนี้แล้วคุณชอบหรือเปล่า เหมือนกับว่าบางทีหยอดๆมา พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างมา ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ตกลงเขาจีบเรา หรือว่าเขาคิดกับเราแค่เพื่อน คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง หรือว่ารู้สึกยังไงนะคะ บางทีมาก็มาแบบ น่ารักดูดีนะคะ เหมือนทำให้คุณแบบแฮปปี้ บางทีก็หายเงียบนิ่งไปเลย อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาดูเป็นคนที่ชอบไขว่คว้าโอกาสแบบ เหมือนกับว่าวัตถุนิยม เป็นความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่นิ่งๆ แบบผู้ใหญ่ แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบยาวๆนะคะ คือเขาอาจจะให้ความสัมพันธ์แบบเพื่อนก่อน ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์กันไป ไลฟ์สไตล์แบบเพื่อน ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะว่าเด็กถือเหรียญเป็นโอกาสที่แบบ มองกันไกลๆ ยาวๆ อะไรแบบนี้นะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เออ มัน ไม่เข้าใจเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอาจจะมีโหมดในเรื่องของการนิ่งเงียบกันไป ถ้า เขานิ่งคุณอาจจะนิ่ง ถ้าคุณนิ่งไปเลยเขาอาจจะนิ่งกับคุณ ถ้าคุณยิ่งนิ่งไปเขาอาจจะยิ่งไม่กล้าเข้าหานะคะ เพราะฉะนั้นก็ ดูไลฟ์สไตล์ของเขาว่าเราคุยกับคนแบบไหนลักษณะยังไงนะคะ เขาอาจพยายามจะหยอดจะเปิดใจอะไรให้ทำให้คุณเปิดใจให้คุณได้เปิดใจคุยกับเขาหรือว่าชอบเขาหรือว่าเขาดูไม่รู้ว่าคุณชอบเขาหรือไม่ชอบเขา เขาก็เลยพยายามบางทีเขาอาจจะคิดตามไม่ทันกับผู้หญิงนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ เป็นคน sensitive มีความอ่อนไหว คิดมาก คิดเยอะนะคะ อาจยิ่งผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาก่อน ก็จะยิ่งแบบ ยิ่งต้องแบบระวังตัวเอง ความรู้สึกและหัวใจของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะแสดงกับคุณมากเกินกับเพื่อนนะคะ แต่พูดไปก่อนว่าเพื่อน เพราะอยากที่จะดูอะไรยาวๆ ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยดูค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ว่าเขาคนนั้น จะเป็นยังไงนะคะ ใช้เวลาค่อยๆเรียนรู้กัน นี่คือ ดึกๆอย่างนี้ใครอยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะ คนกองที่2 ขอบคุณมากๆเลย ขอให้นอนหลับฝันดี ฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่สำรับที่3นะคะ topic ของเรานะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ ดึกๆอย่างนี้ใครอยากส่งข้อความ มาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนนะคะ เพราะทุกอย่างเป็นพลังงานรวมนะคะ แต่ถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัวปรึกษาปัญหาหัวใจแอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เลือกรูปแบบที่ตัวเองต้องการ ก่อนที่จะปิดรับภายใน 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ จองคิวเข้ามาค่ะนะคะ ถ้าใครอยากที่จะ ดูคิวนะคะ ล่วงหน้าหรือว่าเดือนต่อไปสามารถจองคิวไว้ได้ ไพ่ออกมาแล้วค่ะ 4 ใบนะคะ ดึกๆแบบนี้ใครอยากที่จะส่งข้อความมาหาคุณนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ ทำอะไรมีการวางแผน มีความเป็นผู้ใหญ่ดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ เป็นวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาระดับผู้นำ คนที่โฟกัสเรื่องของงาน คนที่ชอบ มีรายละเอียด detail ชอบเย็บปักถักร้อย ชอบงานอดิเรกแบบ คือเขามีงานอดิเรกของเขานะคะ เป็นคนที่ โฟกัส detail ละเอียดอะไรมองอะไรได้ทะลุปรุโปร่งนะคะ เป็นคนละเอียดละเมียดละไม มีแผนที่1 แผนที่2ในชีวิต มองการไกลคิดมากคิดเยอะ มีความกังวล เป็นอะไรคน เป็นคนที่รอบคอบอะไรทุกอย่างเลยในชีวิตของเขานะคะ แล้วก็ชอบอะไรที่สวยงาม มองอะไรได้สวยงาม แล้วก็ประณีตเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรนิ่งแล้วก็ใจเย็น มีความเป็นผู้ใหญ่นิ่งแล้วก็ใจเย็นนะคะ แต่งตัวทันสมัยค่ะ อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรืออายุมากกว่าก็จะมีความอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ ชอบศิลปะศิลปิน อารมณ์แบบศิลปะศิลปิน ธรรมชาตินะคะ แบบนี้นะคะ รักน้ำรักธรรมชาติ อาจจะว่ายน้ำเป็นนะคะ อาจจะเป็นคนที่ create นู่นนี่ด้วยตัวของตัวเอง มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่มีศิลปะศิลปินความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นคนที่ขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์ในบางครั้ง บางทีก็มีความเป็นผู้ใหญ่ บางทีก็มีความเป็นเด็กนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำด้วยนะคะมีความยุติธรรมมีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็ชอบความยุติธรรมรักความยุติธรรมเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุและผลมากๆเลยนะคะมีเหตุและผลสูงคุณกับเขาอาจจะเจอกันดั่งโชคชะตาฟ้าลิขิตดั่งพรหมลิขิตเลยทีเดียวคุณเจอเขาครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าโหคนคนนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่ถูกชะตาต้องตาต้องใจฟ้าลิขิตมาให้เจอกันเป็นพรหมลิขิตที่รักแรกพบเป็นคนที่ถูกชะตาถูกโฉลกแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันหรือความไม่เท่าเทียมกันนะคะจากที่คุณเคยเจ็บปวดเสียใจมาคุณอาจจะมาเจอคนนี้แล้วรู้สึกว่าคนนี้คือใช่เลยนะคะ หรือคุณ กับเขาอาจจะเคยคุยเรื่องของ การวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะหรือมีอะไรที่คุณแตกต่างกันไม่เท่าเทียมซึ่งกันและกัน เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะอาจจะคุย แพลนเรื่องของอนาคตไว้นะคะด้วยกันแบบจริงจังนะคะหรือเขาเคยแบบเหมือนกับว่าที่จะ มาพบเจอ มาคุยเรื่องของ ชีวิตคู่ด้วยกันการมีลูกอะไรแบบนี้ที่คุยกันไว้นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นพรหมลิขิตและโชคชะตาจริงๆคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่คาดคิดคาดฝันที่จะได้เจอเขานะคะ เพราะเขาดูเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆอาจจะเป็นคนที่ ต่างชาติเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะทางไกลแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆค่ะว่าเขายังไงเพราะด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วเป็นคนที่มีความ create ในเรื่องของศิลปะศิลปินมีโหมดของแบบ การคิดทำอะไรกับตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้หนักแน่นเป็นคนที่อดทนนะคะคือแบบ วางแผนในชีวิตดีเป็น step step แบบนี้ใจเย็นแล้วค่อยเป็นค่อยไปตาม step ของตัวเองนะคะเป็นคนที่เรียนรู้ไขว่คว้าอะไรตัวเองอยู่เสมอด้วยบางทีแล้วก็มองโอกาสแล้วก็หาโอกาสในชีวิตที่จะเข้ามาเพื่อที่จะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต ให้ เป็นสิ่งที่ดีหรือเขาคนนี้อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะชอบทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เสมอนะคะ และ อาจจะรู้สึกว่าเขาดูเป็นคนที่มีความฝันมีจินตนาการเยอะมากๆเวลาที่คุณได้คุยกับเขาคุณอาจจะรู้สึกว่า โหคนนี้รู้สึกว่าได้อะไรหรือว่าให้ข้อมูลอะไรกับคุณได้เยอะเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่รอบรู้ทุกด้านกว้างขวางนะคะอะไรแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าความนิ่งเงียบของเขาความเป็นผู้ใหญ่ของเขาการมี plan อะไรของเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาคุยกับเขาเจอเขาแล้วมันรู้สึกใจเย็นขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นคุณอาจจะไม่เคยคิด plan วางแผนอะไรพอมาเจอเขาคุณก็รู้สึกว่านิ่งและใจเย็นขึ้นมีการวางแผนขึ้นแต่ก็ต้องรู้จักกับเขามานานแล้วนะคะคุณถึงจะเข้าใจแบบนั้นหรือถ้าคุณรู้จักกับเขามาก่อนหน้านี้คุณก็อาจจะรู้สึกว่าซึมซับกับเขาไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเขามีความเป็นทั้งผู้ใหญ่และเด็กอยู่ใน คนคนเดียวกันนะคะ นี่คือดึกๆอย่างนี้ใครอยากส่งข้อความมาหาคุณค่ะ คนกองที่ 3 ฟังไว้เป็น อะไรดีๆก่อนนอนในค่ำวันนี้นะคะ กับดึกๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ